มาแล้วนะครับ
ถนนคนเดินนะคะ
ยังมาอีกแล้วนะครับ มาอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้เราเดินทั้งสอง
ถนนเราเดิน
ถนนคนเดิน
จังหวัดเลย
เราเดินสองจังหวัดเลยนะฮะทั้งเชียงรายเชียงใหม่
เราไม่
เดินจากเชียงรายมาถึงเชียงใหม่ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เซเว่น อีเลเว่น
นะ
นาฬิการ้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
นาฬิการ้อยเดียว
ต้องปูปลาไหมคะ353แผงร้อย
นี่ของเล่นของเล่น
โบราณค่ะ
นี่มีหน้ากากด้วยหน้ากากเด๋อ
โบราณ
ริ้ว
เอาว่าน้องนายจมูก อ้าวมันเข้ากับน้องนายแล้วนะ
แม่พบ
นี่แม่มดนิ้วแม่มด
นายไปเล่นกัน
นิ้วแม่มด
นาฬิการ้อยเดียว
นี่อะไรอ่ะ ขี้เฮ้ยไม่ต้องซื้อเดี๋ยวพ่อขี้ให้
แล้วไปแช่ในช่องฟรี
ไม่ใช่ชอบกิน
จะไปทำอะไร
เอามาเล่นไง
เอาเนี่ยนะก็ปูปลา
ไม่ได้นอกจากบอกว่านี่นะครับ สีเป็นสีทองนี่นะครับ
ทำไม
สวยดีครับ
ทำไมพูดปกติไม่ได้เหรอ
มาสมืดเลยนะครับไม่มี เวลามาเดินสมืดเลยนะครับเขาเลิกกันหมดแล้วครับ
นี่นะฮะ พ่อพูดว่านี่นะคะ
เฮ้ย นี่นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พ่ออย่างนี่นะฮะนี่นะครับ ยังไม่ครบเลย
โอ้ สวยเลยนะ ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วน้องนาย
อยู่ที่ อะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกอนุสาวรีย์ สามกษัตริย์นะครับ นี่แหละครับ
นายไปยืนอีก
ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ
มีใครบ้างครับ
ก็มี พ่อขุนเมงลายพ่อขุนรามคำแหง
แล้ว
อีกองค์หนึ่งต้องไปดูนะครับ ทำไมคนมายืนทำไมเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง
จะรอดู
ก็ไม่รู้อ่ะก็เขาจะเล่นแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ผ่านไปแล้วเกือบ2 นาทีนะครับ ยังไม่ตีเลยครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ประชาชนก็รอดูอยู่นะครับว่าเมื่อไหร่จะตี เนี่ยประชาชนก็รอดูอยู่ เป็นไงครับ เป็นไงครับพอไหวไหมครับคุณภูมิ กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะตีเมื่อไหร่
ทำไมเขาไม่ยอม
นั่นน่ะสิครับ เป็นลีลานะครับเป็นลีลา เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นะ เอาแล้วครับผ่านไป2 นาทีตีไป1 ครั้ง2แล้วครับ3 4 5นี่ครับโอ้ เอาเงินให้เขาหน่อย20 บาท มีป่ะ นี่ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ภูมิ ถ่ายหน่อย เย้ ไม่เอาแล้วเนี่ย ไม้หนีบแต่ก่อนน้องนายเอาไปแล้วนะครับ
ไม่เอา
ตอนนี้ไม่เอา
เมื่อก่อนไม่เอา
โอ้แต่ก่อนแล้วมันหนีบเป็นหมวกเลยนะครับเป็นมังกร
อันนั้นมันนานแล้วแต่พอพ่อซื้ออีกครั้งหนึ่งนั้น
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาอันนั้นตอนนั้นมันไม่อยากได้
นี่อะไรออกนาฬิกานะครับ
แต่ว่าซื้อมาก็เอา
สวยดีนะครับนาฬิกาโบราณสีสวยดี
ซื้อนาฬิกาให้หน่อยนายจะ ทำไมเดินช้าจังพ่อ
ก็เดินเร็วๆก็ได้
ดูเบนเทนมีไหม
นี่อะไรกิฟเอาไหม
มีเบนเทนไหม
ไม่มี
มีแต่เช็ค
มีดราก้อนบอลนี่ดราก้อนบอล
มีทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วย อะไร
ตุ๊กตาไม้ไงลูก ขอให้ผ่านเลย ไม่ว่าอะไรมั้ง โหนี่เป็นวิวสวยเลยนะครับเป็นไงครับผัดตะวัน
แท็กซี่สวยดี
สวยอันไหนแท็กซี่สามล้อ
ก็แท็กซี่มันเขียนว่าแท็กซี่
สามล้ออาร์ตนะครับ
นี่ก็
abstract สามล้อนะครับ
แท็กซี่มันเขียนว่าแท็กซี่
ไหนครับ
แท็กซี่
อ๋อแท็กซี่จริงๆด้วยครับอ๋อแท็กซี่ อันนี้ก็สวยนะฮะ
สวยหมดเลย
เขียวสบายโอ้โหแถวนี้เป็นงานศิลปะหมดเลยนะครับถึงนู่นเลยนะฮะยาวปรื้ดเลย
ดูอันนี้เหมือน
นะครับ
รูปคนเลย
ไหนครับอ๋อเหมือนลูกคนยิ้มนะฮะตรงนี้ เหมือนรูปหน้าคนยิ้ม
ก็มีผม
นะครับนี่นะฮะเหมือนหน้าคนยิ้ม เป็นผมนะครับ
เป็นเมอร์ลินถูก
นี่เหมือนปลาเลยครับ เหมือนปลาว่ายอยู่ โอ้ย
ว่า
นี่ก็เป็นรูป
อันนั้นเหมือนเป็นมิติเลย
เป็นมิติเลยครับมิตินาว
มิตินรก
เย้ย
ก็เขาบอกว่ามิตินรก
นี่เป็นรูปช้างนะครับ
แล้ว แก่
เป็นตุ๊กแกหรือจระเข้
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกนะ
จระเข้
จระเข้เหรอ ตุ๊กแกมั้ง
อะไรอะเขียดเหรอ
กำไลไม้ ซื้อกำไลไม้ให้แม่ไหม
ฮะ
เนี่ยสวยดีอ่ะ
พ่อซื้อให้แม่
เออ นี่มีสีสันนะครับของ
นายลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ไฟ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้ยืม นะฮะผาตะวันก็อยากได้ นี่นะฮะผาตะวันอยากได้ตุ๊กตานี่หรือเปล่า
ไม่มีของเล่น ไม่เอา
นะน้องนายเอานี่เหรอ ไม่ใช่นะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ โอ้ ต้นไม้ยักษ์นะครับเห็นแต่ลำต้น ขาวๆ ใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนคนเดินนะฮะ แม้ว่าจะดึกแล้วก็ตาม เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ ก็บางร้านก็เริ่มเก็บแล้วแต่ก็ยังมีคนเดินอยู่นะฮะ
ที่หนอน
หนอนเนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
อยากได้
จริงเหรอ
เอาตัวอะไรเอานิ้ว่ดิ
ซื้อหนอนให้แม
ตัวนี้ดีกว่านี่ตุ๊กแก
<laughs>
ตุ๊กแกหรืออือ คือไม่ต้องเดี๋ยวพ่อทำให้
เอาหนอนให้แม่ เพราะแม่ชื่อหนอน
ลองสัมผัสดูครับ รูปแบบเหมือนจริงครับผม
เหมือนจริงไง
จริงเหรอมันน่ากลัว
ไปหลอกกันสนุกสนุกลูกขำๆยิ่งอันนี้ยิ่งอีนะลูกยิ่งเล่นมัน
ไหน นี่
เหมือนว่า โรงเรียนมีเด็กนักเรียนหญิงไหม
นี่
เสร็จ
โดนครูตีแน่
เราเด็กนักเรียนหญิง
อันนี้เหลือง
หมอกอี้นะครับขำ
ภูมิลองเอามาคาบเล่น ไหนไหนซูมนะ เฮ้ย
ถ่ายรูปไว้หน่อยกำลังลงนะต่อถ่าย
ผาตะวัน
ไม่เป็นไรแต่กระต่ายนี่ไม่ค่อยมีลูกค้าชอบกันอย่างนี้ใช่อันนี้ลดพิเศษไปเลย ราคาทุนเลย
เวอร์เวอร์ ตอนนี้ผาตะวันก็พาเรามาถนนคนเดิน4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้4 ทุ่มครึ่ง ผาตะวันยังไม่ง่วงเลยนะครับเพราะหลับในรถไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเด็กยิ้มเด็กยิ้ม
ไหน
นี่ไง อ๋อเป็นตุ๊กตานี่เองนะครับ เป็นตุ๊กตา
เป็นเก้าอี้
เป็นเก้าอี้ด้วย
นั่งทับเด็ก
ไปเลยนะครับไปเลยพี่ภูมิหลงไปนู่นแล้วครับพี่ภูมิ นี้เราจะไปไหนครับเรากลับไปที่รถแล้วนะครับสไปเดอร์แมนไม่ฝากครับไม่รับฝาก
เราไม่ได้กลับทางนี้นะพ่อ
เดี๋ยวเลี้ยวขวาก็ออกได้
ก็พี่จัดของโอ้ยน่ะแล้วก็ไปโอ้ปวดท้องแล้วเราไปต้น
ไปไหนต่อนะครับผาตะวันเราตามผาตะวัน ของเล่นยังหาไม่เจอสักที่เลยนะฮะ
ก็พ่อไม่
ก็พามาแล้วเนี่ยมันไม่มีสักที่เลยอ่ะ
เห็นของเล่น
นี่เจอของเล่นไม้ครับ
ไม่เอาไม่มีของเล่น
นะไม่มีของเล่นแบบที่ผาตะวันต้องการเลยนะครับเป็นเพน นะสงสัยต้องไปแก่งคุดคู้อีกรอบ นะครับ
แก่งคุดคู้มันเจ๋งก่อน
นี่นะครับ ผาตะวันกับภูตะวัน ยิงปืนนะฮะดูซิว่าจะแม่นหรือเปล่า
ตรงๆเลยค่ะ
เขามีเท่าไหร่15 นัด2 กระบอก
ตรงๆเลย
เดี๋ยวดูนะครับผลงาน เดี๋ยวพี่เขาใส่ให้นะครับพี่กำลังใส่กระสุนพลาสติกอยู่นะฮะ นี่นะครับ
ได้ปืนอัดลม
ได้ปืนอัดลม ยังไม่ใช่เวลาที่จะซื้อนะครับ พร้อมยิงยัง
ชักปืน
เดี๋ยวดูนะครับ ใส่แล้วนี่เป้าอยู่นี่ดูนะว่าผาตะวันจะยิงโดนหรือเปล่า เป้านายสีชมพูนายลุย ดูนะฮะว่านายยิงเข้ากี่เม็ด นี่ของภูมินะสีเหลือง โอ้โห เดี๋ยวดูนะสองพี่น้องนี้ใครจะยิงแม่นกว่ากัน ยิงเล่นกันนะครับเหมือนงานวัดเลยนะครับ
แล้ว
โอ้โหภูมินี่ยิงเข้าเป้าแม่นมากเลยนะเข้าไปหนึ่งนัด นี่นะฮะ ตรงกลางเลยนะครับ ภูมิได้10คะแนนเต็มนะน้องนายก็ได้เหมือนกันนะไม่น้อยหน้า ได้9นะฮะเราให้เขาซูมมาใกล้ๆนะครับ ขอผลเลยนะครับยิงเสร็จแล้วครับ
นายแพ้
นี่เลยฮะเรียบร้อยมาดู
นายได้น้อย
โอ้โหนี่ใช้มือ นะภูตะวันนี่แม่นนะฮะหนึ่งลูก
ได้มาเก้า
นี่ได้9แต้มนะพี่ภูมิ
แล้วก็หกแล้วก็ห้า
พี่ภูมินี่เท่าไหร่
ก็ห้า
โอ้โหได้ทุกนัดเลยนะฮะ ตั้งแต่10 8 7 6 5ได้หมดเลย
ที่เหลือมันออก
ไม่น้ำนัดมันออก
เก้าไม่โดน
9ไม่โดนเลยน้องนายได้9นะครับเพราะว่าชื่อนายเลยได้9ไปนะครับ
<laughs>